สวัสดีครับชาวลัคนาราศีเมษนะครับคลิปนี้ดวงชะตานะครับ โชคลาภ30ธันวาคม 2564 ขออนุญาต มาก่อนดวงเดือนมกราเนาะเพราะว่า แหม <laughs> มาต่อมาเดี๋ยวจะช้าเกินไปนะก็หลายคนก็เรียกว่าขอกันมานะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่กดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับสามารถร่วมสนับสนุนเป็นผู้มีพระคุณต่อรายการได้แล้วนะครับสนับสนุนรายการตรงนี้ได้เลยนะครับลัคนาราศีเมษ30ธันวาสิ้นปีแล้วอยากให้มีโชคกันนะชาวลัคนาราศีเมษอ่ะ ก็ดูแล้วเนี่ยผมดูแล้ว ไอ้ตัวที่จะออกคราวนี้นะมันดันออกไปแล้ว16ธันวานะสิ เนี่ยถามว่าอะไรเด่นราหูเด่นนะอังคารก็เด่นเนี่ยดันออกไปแล้วคราวที่แล้วคราวนี้เรามาดูนะครับว่าจะเป็นยังไง นะ30ธันวาคมครับวันพฤหัสเหมือนเดิมนะครับ ดาวอาทิตย์เป็นสีนะครับดาวอาทิตย์เป็นสี ดาวอาทิตย์เป็นสี อาทิตย์อยู่ราศีธาตุไฟถูกธาตุอยู่เรือนพฤหัส นะครับถือว่าใช้ได้และชาวลัคนาราศีเมษน่ะดาวพฤหัสสถิตภพลาภะซะด้วยนะใช้ได้อาทิตย์ กับพฤหัสเนี่ยอาทิตย์เป็นมิตรกับครู แล้วเป็นไง อยู่ในเรือนราหูราหูเป็นไงครับอยู่ในเรือนการเงิน แล้วก็30ธันวาคม16นาฬิกาเนี่ยเวลาประสงค์ที่เราดูกันเนี่ยนะลัคนาสถิตราศีพฤษภ ก็ลัคนาอยู่ในภพการเงินของท่าน เมื่อลัคนาอยู่ในภพการเงินของท่าน เขาอยู่ณวางลูกที่สอง นะครับณวางลูกที่สองณวางลูกที่สองเป็นณวางราหูครับ <laughs> ราหูสถิตด้วย เนี่ย ก็ว่ากันไปตามดวงดาวดันออกมาก่อนนะออกมา16ธันวา นะครับเนี่ย เด่น อีกจุดหนึ่งที่เด่นก็คือเมื่อ ลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีพฤษภนะและเวลาประสงค์นะ ดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนเนี่ยดาวศุกร์มาเป็นอุดมเกณฑ์ถือว่าใช้ได้นะครับ ปัสสาวะ นะครับมีพระเคราะห์ภูมิศุกร์เกาะพระจันทร์ศูนย์เรือนดีทวีคูณกัมมกูลอริเขาเนี่ยดาวศุกร์ใช้ได้ดาวศุกร์เป็นเดช ราหู อังคารเนี่ยคือตัวท่านเองทีนี้อยู่มรณะ นะครับแต่เป็นเกษตร ก็ต้องว่ากันไปนะครับก็ต้องว่ากันไปจันทร์ก็ตกมรณะนะครับจันทร์ตกมรณะจันทร์อยู่นวางลูกแรก ลูกแรกก็เป็นนวางของจันทร์เองนะเท่ากับจันทร์เป็นเกษตร ในนวางดังนั้นก็ถือว่าจันทร์ก็ใช้ได้ นะครับจันทร์ก็ใช้ได้ อ่ะ สั้นๆเนาะ30ธันวาโชคลาภประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีเมษเนาะก็ ถือว่าดวง ใน30ธันวาเนี่ยชาวลัคนาราศีเมษใช้ได้นะ เพราะดาวพฤหัสอยู่ภพลาภะก็ถือว่าสวยงามแล้วเรือนลาภะเป็นเรือนราหูราหูมาอยู่ในเรือนการเงินแล้วลัคนามันเข้าไปในณวางของราหูใช่ไหมอธิบายณวางอีกครั้งหนึ่งเนาะหนึ่งราศีเนี่ย เหมือนบ้านหลังใหญ่นะครับหนึ่งราศีมีบ้านหลังใหญ่ นะมี9ห้องนะจริงๆมันมีชั้นด้วยนะตรียางเป็นชั้น3ชั้นนะเหมือนตึก3ชั้นบ้านหลังนี้เป็นบ้านลักษณะห้องแถวนะตึก3ชั้นในแต่ละชั้นก็มี3ห้องรวมกันแล้วเป็น9ห้องทีนี้จะอยู่ที่ว่าตัวลัคนาหรือเจ้าของบ้านเนี่ยเขา อยู่ห้องไหนชั้นไหนเนี่ยเขาอยู่ในห้องของราหู <laughs> อยู่ในห้องของราหูนะครับ พออยู่ในห้องของราหูปั๊บเนี่ยก็ถือว่าเป็น จุดที่ค่อนข้างสวยงามนะครับแล้วเขาอยู่ในราศีของ ดาวศุกร์งั้นก็ดาวศุกร์ได้ตำแหน่งดีนะนี้ว่ากันไปตามเกณฑ์ดวงดาวนะครับก็ ถามว่าต้องดูก่อนว่ามีโชคลาภไหมสำหรับชาวลัคนาราศีเมษก็มีนะเพราะพฤหัสอยู่ตรงนี้แล้วมันเชื่อมโยงถึงเรื่องการเงิน ก็ถือว่าใช้ได้นะครับถือว่าใช้ได้เลยทีเดียว นะดาวพุธ ก็เข้าสู่ตรงนี้ก็ถือว่าไม่เสียหายอะไรนะครับดาวอาทิตย์ดีเลยแหละนะปุตตะสุภะ การเริ่มต้นการเสี่ยงโชคลงทุนอะไรก็เป็นไปได้ด้วยดีนะครับเป็นไปได้ด้วยดีคราวที่แล้วลัคนาราศีเมษ16ธันวาเนี่ยดวงเรียกว่าดีใช้ได้เหมือนกันเป็นแต่ว่าดาวอาทิตย์เนี่ยมันกำลังย้ายตอน 3:22 น.เนาะเนี่ย ฉะนั้น ปุตตะเนี่ยมันเป็นตัวแทนของการเสี่ยงด้วยเสี่ยงโชคลงทุน ความสนุกสนาน นะ จะแปลว่าการพนันก็ได้เหมือนกันนะเป็นแต่ว่ามันเป็นก็เรียกว่าความสนุกอ่ะตรงๆก็ต้องยอมรับว่าไอ้การก็เรียกว่าต่อรองหรืออะไรพวกนี้มันมีความสนุกอยู่นะความสนุกเนี่ยมันอยู่ในภพปุตตะฉะนั้นก็เนี่ยการเสี่ยงโชคนะจับฉลากรางวัลอะไรต่างๆเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับ ปุตตะ ถ้าความสำเร็จก็ลาภะนะสุภะนี่ก็คือความเจริญรุ่งเรืองนะใช้ได้เพราะว่าปุตตะสุภะแล้วก็ดีด้วยเพราะว่าอาทิตย์เป็นดาวธาตุไฟอยู่ในราศีธาตุไฟแล้วก็ดาวพฤหัสดาวเจ้าเรือนเขามาโยกหลังสุภะ มาอยู่ในโยกหลังลัคนาแบบนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ดวงดาวที่มีโชคลาภทีนี้ทั้งนั้นก็ต้องบอกว่าอันนี้ในมุมมองของโหราศาสตร์เท่านั้น นะครับท่านที่เป็นตัวจริงเสียงจริงเนี่ยท่านก็ต้องไปหาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สูตรนะไปหาสูตรไปหาอะไรที่นี่แต่ถ้าเกิดใครที่ต้องการเสี่ยงโชคไว้เฉยๆเปิดประตูดวงไว้เฉยๆก็ประมาณนี้นะครับนี่ก็คือถ้าเกี่ยวกับดวงก็ต้องเรื่องพวกนี้แหละครับนะดวงดาว นะครับก็ถือว่าดาวพวกนี้อยู่ในเกณฑ์ดีของดวงชะตาฉะนั้นมีโอกาสนะครับก็ยังไงก็ติดตามกันต่อไปแล้วเดี๋ยวก็คลิปเดือนมกราคมนะปีใหม่นะครับส่วนดวงภาพรวมปี65จัดทำไว้ให้แล้วไปตามดูย้อนหลังกันได้นะครับ ทางช่องนี้ได้เลยนะครับเข้ามาที่ช่องนะครับเพราะว่า ช่วงนี้ก็ถูกปิดกั้นกันค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ เรียกว่าถ้าเกิดว่าเลื่อนดูมันจะไม่มีขึ้นมาให้นะครับก็ต้องเข้ามาในช่องก่อนแล้วก็หาดูคลิปนะดวงชะตาปี65ซึ่งผมจัดเป็น playlist ไว้ให้เลยนะครับจะได้ดูง่ายๆหาง่ายๆนะครับก็ คลิปนี้ลาไปก่อนขอให้โชคดีมีชัยครับโชคลาภวันที่30ธันวาคมชาวลัคนาราศีเมษขอให้โชคดีทุกท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับที่ท่านเห็นอยู่คือดวงพิชัยสงครามนะครับ ทำไว้เพื่อบูชาดวงชะตา นะครับก็ถ้าท่านสนใจนะก็ติดต่อมาได้ทีนี้ผมจะรีวิวให้สั้นๆ นะครับเป็นคลิปแนะนำนะครับเดี๋ยวจะมีการ อธิบายไว้เป็นคลิปต่างหากนะครับก็ดวงพิชัยสงครามเนี่ยการจะหาได้เนี่ยต้องคำนวณด้วยมือนะเพราะว่าเป็นศาสตร์ชั้นสูงต้องวางลัคนามหานาที5ชั้นแล้วก็ต้องคำนวณด้วยมือซึ่งจะถูกต้องแม่นยำ นะครับเพราะว่าในการ ใช้โปรแกรมคำนวณทั่วไปเนี่ย เวลาที่ดวงชะตาคาบเกี่ยว นะครับก็ โปรแกรมเนี่ยอาจจะแบบปัดขึ้นปัดลงอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยอันเนี้ยจะได้ตำแหน่งที่แท้จริงนะเห็นไหมจะได้ตำแหน่งการคำนวณตัวเลขต่างๆนะครับ แล้วเมื่อได้ดวงชะตาของท่านมาแล้วเนี่ยก็จะบรรจุดวงชะตาท่านไว้ตรงกลางเนาะล้อมรอบด้วย ยันก็เรียกว่าเพชรพยุหะหรือเป็นค่ายกลน่ะเหมือนกับท่านเป็นผู้นำทัพอ่ะแล้วก็ มีทหารลายล้อมรอบนะและบรรจุด้วยคาถาบาลีนะ56บทนะหัวใจคาถา56บทก็เรียกว่า ดีทั้งในด้านของพุทธคุณ นะในการบูชาดวงนะเนี่ยมี คำนวณได้ทั้งหลักอินทพาธและบาทจันทร์นะครับ แล้วก็นี่2ดวงนี้ก็คือดวงขับหมายถึงว่าการ เขาเรียกว่า เสริมดวงในจุดที่ดีแล้วก็แก้ดวงในจุดที่เสียการทำดวงพิชัยสงครามนี้ท่านก็เขาเรียกว่าดีในแง่มหาอุด และมหาลาภ นะก็คือ พูดง่ายๆว่าแก้ในจุดที่เสียแล้วก็เสริมในจุดที่ดีนะใครมีไว้ก็เป็นการเขาเรียกว่าเสริมมงคลดวงชะตาเพราะเป็นดวงชะตาของท่านเอง นะครับ มันคือการเขาเรียกว่า เสริมดวงให้กำลังใจแหละนะและเวลาเราไปบูชา เทพเจ้าองค์ไหนหรืออะไรก็ตามเนี้ยก็ดีแต่ว่า อย่าลืมตัวเองนะเนี่ยการทำดวงพิชัยสงครามก็คือการเริ่มที่ตัวเองการทำด้วยตัวเองด้วยนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็ติดต่อมานะครับเพราะว่ารายละเอียดเยอะนะครับรายละเอียดเยอะ นะครับก็เลยต้องขออนุญาตนะครับ รีวิวไว้สั้นๆแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าท่านใดสนใจนะก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ